สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะกับรีวิว ของแต่งนะครับ นะ mini four wheel Chassis Tune up part set นะฮะกล่องเบอร์หนึ่งเรากลับมาที่กล่องเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับ ใครที่ติดตามก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวตัวล้อไปนะอันนี้จะเป็น ส่วนที่อยู่ในกล่องชิ้นที่สองนะฮะนั่นก็คือตัว High Mount Roller Set นะฮะ เรียกง่ายก็คือตัว ตัวปีกนั่นแหละตัวปีกกับตัวปีกตัวปีกกับตัวกันชนหน้าที่ใส่โลนะครับ ก็ <coughs> เป็นของตระกูลไทยนะฮะ เหมือนเดิม และเราก็ได้ ลองแกะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้อัดคลิปไปและแกะสดเลยนะฮะ ไปดูกันข้างในนะครับ สิ่งที่แถมมาให้นะฮะคือตัว roller นะฮะ roller สิบสี่มิลนะแล้วก็ วิธีใส่นะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใส่ กับตัว body ไหนนะฮะเพราะ มันจะมีตัวแถมตัวนี้นะ ตัว อ่าใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวสำหรับใส่ตรงรูปีก ระยะห่างอยู่ที่แต่ละ body นะฮะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะคล้ายๆองศาใส่ด้านหลังนะ คือ รถบางคันอย่างพวก ไอ้ อะไรนะตระกูลดราก้อนเนี่ยที่มันไม่มีปีกอะเราก็สามารถเลือกมาใส่ได้นะ เขียนว่าอะไรเนี่ย อ่า โอเคสำหรับพวกไอ้ตระกูลดราก้อนหรือพวก body ที่มันไม่มีใส่ปีกหลังนะฮะเราก็ใส่ตรงนี้ได้มันมีตัวองศาอยู่นะฮะ ผมเคยรีวิวไฟล์ดราก้อน body ใสนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปละกันตรงนี้มีอะไรบ้างตรงนี้ใส่ roller ใส่กระโครงด้านหน้าตรงนี้ใส่กระโครงด้านหลังนะฮะเจาะรูให้เป็นที่เรียบร้อยและสำหรับตัวเอกในการทดลองใส่ครั้งนี้เป็น body Avante เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่ามีอยู่คันเดียวนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าผมได้ถอดโลเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ ผมกลับมาใส่ล้อเดิมเพราะว่าล้อแต่งสีขาวที่เคยใส่ไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้มันดู แปลกๆเวลาใส่ล้อนะฮะ อันนี้ผมใส่ลูกปืนกับแหวนรองโลนะเป็นการแต่งแบบเวอร์ชันเวฟเวอร์ชัน แต่งรถที่ผมชอบแต่งอะ ใส่ไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งรถคันนี้กันโดยหลังจากรีวิวพวก part พวกเนี้ยกล่องเบอร์หนึ่ง สอง สามเสร็จเรียบร้อยเราจะลองมาแต่งดูเป็นหนึ่งคันนะฮะมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้ตรงไหนบ้างนะฮะ ก็นี่ก่อนเลยตัวปีกนะฮะ ตัวปีก แล้วก็เนื่องจากเป็น Body Avante เราต้องดูนิดนึงนะฮะ ตามคู่มือใช้ อี แปด นะฮะ อี แปด อยู่ตรงไหน อี แปด ก็คือส่วนนี้นะฮะ เป็นพวกใส่พวกใส่แบบปีกชิดนะฮะ ก็ตัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดปีกไปด้วยเลยนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้สิ่งที่ต้องใส่รูคือรูตรงกลางนะฮะ จะพอดีกับตัวใส่นะฮะ เราก็จะมาตัดเลยนะฮะ ตัดเลย ตัดเลย ตัดตัวใช้กันเลยนะฮะ ฉีกสดกันตรงนี้เลยนะ แล้วก็ อ่ะ มันใช้อะไรบ้าง ใช้น็อตสองต่อหกมิล สองหกมิล ก็น่าจะสั้นๆประมาณนี้ แล้วก็ใส่แหวนรองนะฮะ แหวนรองก็จะใช้ประมาณนี้นะ ไขยังไงก็อันดับแรกนะครับ ใส่ไปก่อนนะ ใส่ไปก่อน แล้วก็ใช้กับรูไหน รูตรงกลางก็นับไปรูนี่นะฮะ เดี๋ยวถอดใหม่นะ ใส่รูตรงนี้นะ เนี่ยรูเนี้ย ยัดเข้าไป ใส่ไปข้างหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการล็อกให้เรียบร้อยนะ นี่คือตัวล็อก ตัวรูสำหรับใส่ body นะฮะ ขันให้เรียบร้อยนะแล้วก็ล็อกอีกด้านให้เท่ากันนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันเคลื่อนนะ เพราะว่าตัวล็อกตรงนี้มันมีรูขึ้นมานิดนึง เวลาใส่มันจะล็อกพอดีกับตัวโครงนี้นะฮะ สามารถเพิ่มระยะห่างได้ไหมไม่น่าได้นะ เพราะว่าด้านหน้ามันไม่มีรูเหมือนด้านใน ใส่แยกส่วนกันนะฮะ ขันให้เรียบร้อย อ่า ทำไมยัดไม่เข้าเดี๋ยวใส่ใหม่นะฮะ เกิดการผิดพลาดเล็กน้อย โอเค เข้าล็อกแล้วลองไขดูใหม่นะ อ่า เข้าแล้ว เริ่มฝืด จะได้อย่างนี้มานะฮะ แล้วก็ตามด้วยการใส่โลนะ โลสิบสี่มิล ใส่โลเหมือนใส่โลปกตินะครับ ไม่มีสอนนะฮะ ใส่เหมือนใส่ทั่วไปเลยไม่ต้อง อันนี้ก็จะเป็นระยะห่างสองรูหน้าหลังนะ ใส่รูไหนก็ได้นะ เพราะยังไงมันก็พ้นนะ เห็นไหม อันนี้รูด้านใน มันเป็นการเพิ่มระยะห่างนะฮะ อ๋อ ใส่รูตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไม่ติด เท่ากับว่าสามรูนี้ใส่รู ใส่รูสิบสี่มิลตรงไหนก็ได้นะฮะ อันนี้ผมจะใช้รูตรงกลางแล้วกันคำถามคือถ้าจะใส่ล้อ roller roller อลูปัจจุบันเนี่ย ใส่ได้ไหม ผมว่าได้ แต่ว่า สิบเก้า มิลไม่แน่ใจนะว่าแต่ก็น่าจะได้แหละ เดานะ คุณไปลองใส่เองแล้วกัน อันนี้แค่จะแต่งให้ดูว่ามันใส่ยังไง เผื่อคนซื้อมาแล้วไม่กล้าใส่นะฮะ ไม่กล้าประกอบเสียดายแพงนะฮะ อันนี้เราจะมาใส่ให้ดูสดๆเลยกันเลยนะฮะโอเคได้แล้วนะฮะ อันนี้เป็น เป็นไขควงกึ่งแม่เหล็กนะ ฉะนั้นติด เหล็กจะติดนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ส่วนปีก เรายังไง เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้ออกด้านหน้าออกนะครับ ขออนุญาตแกะให้ดูนะฮะ อ่า ขออนุญาตเปลี่ยนตัว body นะฮะ เป็น body body แข็งแทน เนื่องจากว่า body ใสสีดำผมลองดึงและ เนื่องจากตัวเนื้อมันเป็นเนื้อใส ฉะนั้นเนื้อมันจะอ่อนกว่าตัว body แข็งนะ อันนี้ผมลองพยายามดึงค่อยๆแงะแล้วมันไม่ได้ ผมก็เลยกลัวแตกนะฮะ กลัวเดี๋ยวแตกแล้วเดี๋ยวพังนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น body เนื้อแข็งแทนนะฮะ อันนี้มันไม่มีปีกเพราะถอดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอดีผมจะทำตัวเหลา body ทำเป็นตัวอาร์เซนเต้นะฮะ แต่ยังทำไม่เสร็จก็มีแค่นี้ก่อนนะฮะ โอเค อันนี้รูแบบพอดีอวันเต้นะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ จะได้ประมาณนี้นะ อ่ะ เหลือส่วนด้านหน้า ด้านหน้าทำอย่างไร ด้านหน้าขันน็อตปกติใส่รูหน้าแล้วรูหลังว่างนะฮะ โอเค เรามาใส่กันเลยนะครับ อันนี้รูหน้ารูหน้าใส่ด้านหน้า หาน็อตก่อนน็อตสั้นนะฮะ แล้วก็ใส่ที่รูหน้า รูหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปได้เลยประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ใส่โลนะฮะ ใส่โลเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้มีรูเดียวนะครับ ตำแหน่งเดียว ไม่ต้องไปกะระยะว่าใส่รูไหนดีนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ประกบกันนะฮะ เรียบร้อยสวยงาม ผมหาที่ล็อกแป๊บ ที่ล็อกอยู่ใส ล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนค่าไหลดูต้นคลิป ดูโฆษณาต้นคลิปท้ายคลิปนะฮะ หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ